อ่ะตัวนี้พี่กดเข้าไปเลยครับสามารถสั่งสตาร์รถระยะไกลพี่อยู่ต่างประเทศก็ทําได้ครับเพื่อในเรื่องของการเราต้องสตาร์รถฟอร์ตตอนนี้มันจะมีในเรื่องของโมเดม็มโมเด็มเหมือนโทรศัพท์ทั่วไปถ้าพี่ไม่สตาร์ทมันประมาณเกิน7วันอ่ะมันจะขึ้นเข้าโหมดดีมสลิปดีมสลิปคือแบตเริ่มมีปัญหานะครับคือแบตมันหมดนั่นแหละนะครับเพราะเรามีโมเดม็มในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆพวกนี้นะครับพี่ต้อง สัก3วันพี่สตาร์ก็ได้ถ้าไม่ได้ขับสตาร์ทใหตมันสิานาทีเพื่อให้ได้ชาร์จมันเริ่มทำงานนะครับอันนี้ป้องกันในเรื่องของการแบตหมดนะครับง่ายๆนะครับล็อกรถเดี๋ยวี่ปิดไฟก่อนนะระบบเยอะไหมพี่พี่เยอะมากในพี่กบอกว่าพูดผูดไปนึกจำอะไรไม่ค่อยได้หรอกจำได้บางอย่างนั่นแหละไม่เป็นไรพี่มันเป็นเรื่องปกติเราต้องไปเล่นเองระบบเยอะมาก กดทุกอย่างกดค้างกี่น้องสอนอยังให้มันหมุนอย่างนี้นะครับไม่ใช่แตะแล้วยกนะกดค้างให้มันหมุนไฟกระพริบก็คือรถล็อกเรียบร้อยแล้วอยู่ที่สัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะที่หมุนช้าคืออาจจะสัญญาณตรงนั้นมันช้าต้องมีสัญญาณแล้วนะถึงจะใช้ตัวนี้ได้โดนตัดโทรศัพท์ใช้ไม่ได้นะบอกไว้ก่อนกดล็อกกดค้างเหมือนเดิมครับพี่ให้มันหมุนปล่อยเลยนะครับ ไฟหน้ากระพริบทุกอย่างติดสตาร์ทรถเช่นเดียวกดค้างแล้วมันจะพุ่งว่าเนี่ยมันจะมันขึ้นมันขึ้นไป็นโซโพีเหมือนเดิมไห <c oughs> มอ่รออามันขึ้นขึ้นเนี่ยแล้วผมก็แก่แก่พี่ใครก็เ,เลยจะรู้ไงอ่าถ้าถูกต้องก็าาคือสาตาทแล้วเนี่ยถ้าเนี่ยถ้าเรากลัวหลงลืมอ่ะแม่งสั่งอยู่ไกลเลยลืมดับไม่ต้องกลัวครับมันขึ้นฟอง ถ้านาทีพี่ไม่กดดับเครื่องรถจะกดดับให้เองนะครับอันนี้คือที่เขาอย่างที่บอยบอกไปตอนแรกอ่ะที่บอยบอกว่าถ้าพี่อยู่กับรถเองอ่ะพี่มาสตาร์เป็นเมนวลอ่ะให้สตาร์ทิ้งไว้ไม่คือไม่ได้ขับมาร,รักษาแบตถอมแบตอ่ะต้องสตาร์ทิ้งไว้ประมาณ15นาทีเพื่อให้ไดให้ไดชาร์จอะไรมันปัน่นทํางานให้เข้ากระแสแบตเพราะว่าถ้าพี่สตาร์แป๊บเดียวปิตปิดน,นะปิดก,ก่อนนะ ก็ตามชุดแต่งไงยีก่าดีกอ,อ่ะหมดแล้วไม่มีแล้วนี่ขั้นน่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเหมือนเดิมปัดเชื่องกดให้หมุนทุกอย่างหยุดทำงาน